ดาวข้างในโอเคแล้วไปพี่ดาวไปอ่ะ
หมดหมดดาวไม่ไหวแล้วกลับบ้านเถอะไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮ้ย
อย่ามายุ่งกับน้องกูดาวกลับบ้านกับพี่
ไม่กลับปล่อยแล้วเกลียดพี่พี่ทำให้พี่ชนต้องตายทำไมคนที่ตายไม่เป็นพี่วะพี่ชนอยากให้พี่กลับมาพี่ชนเลยทำงานจนตายเอาพี่ชนคืนมา
อะไรดาว
ดาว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 ใจเย็นดาว
ดาว มึงใช่ไหม มึงพูดอะไรกับดาวอะ
กูก็แค่เล่าความจริงให้ดาวฟังก็วะ
ความจริง
เละ
ฮะมึงแข่งกับกูมึงก็สู้กับกูดิ อย่าเอาน้องกูเข้ามาเกี่ยวนี่มึงกลัวแพ้กูขนาดนั้นเลยเหรอ
แพ้อะไรใครแพ้มึงหลบดิ
ทะเลหยุด
ปล่อยกู
ทะเล
ทะเลปล่อย แม่บอกแล้วไงให้ใจเย็นๆ
ดาว
ดาว
ดาวเป็นไรดาวดาว
ดาว
ดาวดาว
ดาวดาว
ดาว
ดาวดาวเป็นอะไรดาว
ดาว ดาว
ดาว
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.